ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานกันด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ ALMERA 1.0 EL Turbo ปี 2022 นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยลูกค้าขาจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนเริ่มต้น 6,300 เท่านั้นนะ คันนี้นะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 200,000 ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ออปชั่นก็ถือว่าให้มาโอเคเลยนะคะ ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะนัดมีรถสวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ แถมได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานกันด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัว nissan almera 1.0 EL Turbo ปี 2022 โฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจหารถไปใช้งานอยู่ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 200,000 ลูกค้าขาวันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะเหลือเพียง 369,000 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถปี 22 ไมล์น้อยๆสภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,300 เท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รุ่นนี้เปิดตัวป้ายแดงนะอยู่ที่ 559,000 บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ราคาค่าตัวเหลือเพียง 369,000 เท่านั้นเองนะ หายไปเกือบ 200,000 จากป้ายแดงนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.69% เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ นัดขอแจ้งก่อนว่าไม่ได้ป้ายนี้ไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าโครงสร้างของรถเดิมๆทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้ม ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ เลขไมล์อยู่ 59,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์ปี 22 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะ ลูกค้าอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นเครื่องพันเทอร์โบนะลูกค้า เครื่องไม่อืดนะคะ ลูกค้าขับเร่งขับสบายเลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ประมาณ 23-24 โลลิตรได้นะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ส่วนตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต4รูโลโก้ตรงกลางยางปี 22 มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะ แต่ถ้ามีการเสื่อมสภาพนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลย เดี๋ยวนัดเช็คยางให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ายังใช้งานได้อยู่อีกไหมถ้ามีการเสื่อมสภาพหรือว่าแตกลายงานนัดเปลี่ยนให้4เส้นเลยนะคะ ได้รถสภาพสวยๆพร้อมใช้ไปใช้งานกันแน่นอนนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อย ติดกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้ด้วยนะคะ ส่วนกุญแจนะคะคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ ลูกค้าสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายกิ้มเลยนะคะ สีขาวมุกสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำออปชันเนี่ยก็ถือว่าให้มาโอเคเลยนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะคะ มีระบบกันลื่นไถลระบบเตือนกันชนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยไฟหน้าเปิดออโต้นะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปุ่ม Engine Start เนี่ยเขาจะอยู่ตรงฐานเกียร์นะคะ ลูกค้า ปุ่ม Start อยู่ตรงฐานเกียร์นะ ไมล์59,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงของรถนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือ ปรับได้4ระดับเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะ ภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะดำแถบด้านข้างสีขาวนะคะ ลูกค้า เบาะผ้าเนี่ยระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ แต่เรื่องของการดูแลความสะอาดเนี่ยอาจจะดูแลยากนิดนึงนะลูกค้า ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยลูกค้ารถมือเดียว ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดผ่อนแค่ 6,300 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอก.มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์นิสสันได้ ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ทางเพชรยนต์นะคะ ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะ 274 รายการนะคะ มีเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะคะ ลูกค้า รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้นะบอดี้กว้างๆเลยนะคะ นั่งสบายๆมีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้ด้วยนะคะนี่ที่เสียบชาร์จไฟมีมาให้นะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยลูกค้าขาใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ เดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพทำสปาให้ใหม่ รับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะ ลูกค้าประหยัดเงินจากป้ายแดงไปได้เกือบ 200,000 เลยนะคะ จาก 559,000 เหลือเพียง 369,000 เท่านั้นนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้น 6,300 รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ ใหม่ๆไปน้อยแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้ามีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ 2 จุดไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามเลยนะ ตัดด้วยขอบสีดำนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมเลย โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบอดี้นะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะ เปิดได้จากกุญแจรีโมทเลยนะคะเขามีตัวเปิดมาให้นะลูกค้า หรือว่าเปิดจากด้านในก็ได้นะคะ ลูกค้า เปิดจากด้านท้ายรถก็เปิดได้นะเขามีตัวล็อกให้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของบอดี้ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ ลูกค้า ล้ออะไหล่มีมาให้ครบ เดี๋ยวถาดปิดด้านหลังเอามาใส่ให้ทีหนึ่งนะคะ บอดี้ด้านหลังเดิมๆลูกค้าไม่มีรอยสนิมกัดกิน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนซีลเดิมจากโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะ คานด้านในตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ โลโก้นิสสันมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ ตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ นี่สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยเพียบพเยียนรูน็อตกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะ สภาพเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะ หรือสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติผ่อนบัตรเครดิตเกิน 1 ปีขึ้นไปนะ มีบัตรเครดิตที่ใช้มาเกิน 1 ปีขึ้นไปสามารถออกรถโดยใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้เลยนะคะ ต่อให้ลูกค้าบอกว่าอาชีพไม่ชัดเจนนะ แต่ว่ามีผ่อนชำระบัตรเครดิตเกินปีออกรถได้นะ ลูกค้าใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวนะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้นะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ นัดยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษานะ รับรองว่าได้รถที่เพชรยนต์ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คุณภาพเกรด A ทุกคันนะ ไม่มีชนหนักนะ ภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ รถมือเดียวเท่านั้นนะ ปี 22 นะคะ ไมล์ 59,000 โลนะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กระจกเดิมทุกบานด้วย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,000 ซีซี 100 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะ 23 24 โลลิตรได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ใครอยากได้รถสวยๆ ไปใช้งานนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจน ฉงวนกันความร้อนครบเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีเห็นชัดเจนซีลเดิมจากโรงงาน หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ หัวน็อตแก้มด้านในเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หรือว่าตัวคานด้านหน้าตัวรถนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ สติกเกอร์คำเตือนครบนะคะ ลูกค้า บอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไฟหน้าเดิมจากโรงงานโลโก้มีให้เห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ซีลเดิมเช่นกันนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยเขยิบเขยื้อนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบนะคะ หรือว่าซีลฝากระโปรงนะคะ นี่เลยด้านหน้าซีลเดิมๆนะคะ ซีลจิกไปเนี่ยเห็นรอยเล็บชัดเจนนะ ซีลไม่มีแข็งไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะคะ สภาพเดิมทั้งคันการันตีให้เลยรับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ใครสนใจหารถใช้งานอยู่นะ อยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อย ราคาไม่แรงแถมผ่อนสบายๆ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ALMERA 1.0 EL Turbo นะคะ ปี 2022 ไมล์ 59,000 โล รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ราคาแค่ 369,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,300 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ ออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย ผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ย 7 ปี 84 งวดเลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันสำหรับวันนี้นะคะ นัดขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ